สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้พวกเราจะไปซื้อนมนะคะ ให้น้องต้นข้าว แล้วก็จะไปบิ๊กซีนิดนึง ไปเที่ยว ตอนนี้เราเข้ามาถึงในตลาดนครปฐมแล้วนะ ตรงนี้คือตลาดผัก รถจะเยอะ แม่ค้าจะเยอะมาก รถมอเตอร์ไซค์ก็เยอะ ตอนนี้เราก็มาถึงซอยร้านนมแล้วนะ เดี๋ยวคุณแม่จะลงไปซื้อนม รอให้คุณพ่อหาที่จอดรถก่อนนะคะ เพราะว่าแถวนี้ที่จอดรถหายากมาก ตอนนี้คุณพ่อเดินลงไปซื้อนมให้นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังผ่านองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวองค์พระกันนะ ช่วงเย็นมีตลาดโต้รุ่งทุกวันเลยค่ะ คนเยอะมาก มาถึงบิ๊กซีกันแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดรถกันก่อนนะ ถึงบิ๊กซีแล้วนะคะ ตอนนี้พวกเราจะขึ้นไปชั้นสองก่อนนะคะ ขึ้นไปทำธุระก่อน คุณแม่จะไปทำธุระที่ธนาคารนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าธนาคารเปิดหรือยัง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันค่ะ
พอแล้วลูก
ตอนนี้ธนาคารบางธนาคารเปิด บางธนาคารยังไม่เปิดนะคะ ธนาคารที่แม่ไปยังไม่เปิดค่ะ เหลือเวลาอีกสิบนาที เดี๋ยวแม่จะพาเด็กๆไปเล่นเครื่องเล่นกันก่อนนะคะ เด็กๆชอบโซนนี้มากเลยค่ะ ของเล่นเยอะมาก ตู้คีบตุ๊กตาเยอะมาก เครื่องเล่นเยอะแยะไปหมดเลยนะ
พี่ลินเงินในบัตรยังอยู่นะ
โซนนี้จะเป็นตู้คีบตุ๊กตานะคะ น้องต้นข้าวจะชอบมาก
ชานนท์ระวังลูก
อันนี้จะเป็นตู้พวงกุญแจนะ
ได้มันต้องกดก่อนดิ กดโอเคอ่ะ
ตอนนี้เราทำธุระเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาพาเด็กๆมากินแมคโดนัลด์กันค่ะ วันนี้น้องก้องกับน้องต้นข้าวจะกินชุดเล็กๆนะคะ เซต sharing box นะ
กินหมดเหรอ
เซตเล็กๆกินกันสองคนค่ะ คุณแม่จะไปกดสั่งที่ตู้นะคะ เพื่อจะ
มา
รวดเร็ว
มาค่ะเรามาสั่งออเดอร์กัน
อ่า แต่ว่าพอดีชุดนี้ไม่มีในตู้นะคะ ถามพนักงาน พนักงานบอกว่าให้ไปสั่งที่เคาน์เตอร์ได้เลย คุณแม่ก็เลยไปสั่งที่เคาน์เตอร์แทนนะ วิวสวยมากค่ะ ตอนนี้ของกินมาแล้วนะคะ น้องต้นข้าวกับน้องก้อง กินกันอร่อยมาก น้องต้นข้าวกินไปเล่นไปเลยนะ พี่ก้องก็ตั้งใจกินมากเลยนะ อันนี้กินเฟรนช์ฟรายอยู่ค่ะ ตอนนี้อิ่มแล้วนะ พวกเรามาเดินซื้อของใช้กันหน่อยค่ะ อันนี้ลิ้นจี่คุณแม่ชอบกินนะคะ อันนี้แซลมอน แซลมอนมีเยอะมากนะคะ ชิ้นละร้อยกว่าบาท แล้วก็จะมีชิ้นใหญ่ด้วยนะ ต่อไปเราก็จะไปโซนขนมกันค่ะ ซื้อขนมให้น้องก้อง เอาไว้ไปกินที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็บางอันก็เก็บไว้กินที่บ้านนะ น้องก้องเขาไม่พกขนมไปโรง เอ้ย เขาไม่พกตังค์นะ เขาไม่พกเงินไปโรงเรียน ซื้อขนมจากบ้านไปนะคะ ขนมเยอะมากๆเลยค่ะเด็ก
อ่ะหนึ่งห่อ
ๆเลือกได้เลยนะ อ่า น้องก้องเอาแจ็คนะคะ
ใส่รถเลย
แจ็คหนึ่งถุงค่ะ เลหนึ่งถุงค่ะ น้องก้องอยากกินโดนัทนะคะ คุณแม่ซื้อโดนัทช็อกโกแลตให้สองชิ้นค่ะ เป็นโดนัทที่น้องก้องเลือกนะ ไปจ่ายเงินกันค่ะ
อ่ะไป
โดนัทเยอะมาก ตอนนี้เรากลับบ้านแล้วนะคะ ใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะ เป็นทางเข้าบ้านเราเอง นี่ ตอนนี้น้องต้นข้าวหลับแล้วนะคะ ง่วงนอนมาก รอไม่ไหวแล้ว ส่วนพี่ก้องยังพลังเหลือล้นค่ะ ร้องเพลงได้ เล่นได้อยู่นะคะ วันนี้เราใช้เวลาไป สามชั่วโมงนะคะ สวัสดีค่ะ